สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องนักเรียนก็มาตัดทรงบ๊อบนะคะ วันนี้ก็เป็นบ๊อบเด็กที่ไม่เอา layer ขึ้นไปสูง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เปิดเทอมก็สามารถ กลับมาตัดเป็นทรงนักเรียนได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าวันนี้บ๊อบเด็กจะออกมาน่ารักขนาดไหนนะคะ น้องก็เรียนอยู่ชั้นป .หก แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้ว ช่วงนี้บอกกับอากาศร้อนด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เด็กๆชอบเล่นน้ำที่สุดก็คือช่วงนี้เลยเนาะ ใกล้ๆสงกรานต์นะคะ แล้วก็วันที่ผ่านมาก็แผ่นดินไหวเนาะทุกคนก็หลายๆที่นะคะที่มีความรุนแรงนะ ช่างขวัญเองก็ ขอส่งกำลังใจไปให้นะคะในทุกๆพื้นที่นะคะ ใครหลายๆคนที่ประสบกับปัญหานะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันของประเทศไทยเรานะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรกเนาะที่มี เหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ช่างขวัญก็กำลังตกแต่งกรอบทรงอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าเซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยเด็กอายุตั้งแต่แปดขวบขึ้นไปก็สามารถใช้บำรุงผมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆนะคะที่ อยู่ชั้นป .สี่ ป .ห้า ป .หก เนี่ยก็สามารถเริ่มใช้เซรั่มขวดสีม่วงบำรุงได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เด็กๆก็ชอบสระผมนะคะ ชอบเข้าร้านสระผมโดนความร้อนอะไรแบบนี้เนาะก็ สามารถใช้เซรั่มขวดสีม่วงบำรุงได้เลยนะคะ ตั้งแต่อายุแปดขวบขึ้นไปนะคะ วันนี้ช่างขวัญก็ให้ช่างกล้องตัวน้อยของช่างขวัญนะคะ อายุ สิบขวบนะคะ ช่วยถ่ายให้นะคะ อยากจะบอกว่าเด็กสมัยเนี้ยเก่งมากๆเลยนะคะ กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมือนิ่งใช้ได้เลยนะคะ ก็เลยทำให้ได้รูปได้มุม ต่างจากเวลาที่เราตั้งกล้องเองนะคะ เวลาที่เราตั้งกล้องเองเนี่ยเราจะได้รูปแค่มุมเดียวเนาะ แต่เวลาที่เราให้คนอื่นช่วยถ่ายให้เนี่ยเราก็จะได้มุมมองไปอีกในรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นฝีมือช่างกล้องตัวเล็กนะคะ ของช่างขวัญนะคะ น้องไตตันนะคะ ช่วยถ่ายนะคะ อายุสิบขวบเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กในยุคปัจจุบันนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัดเสร็จแล้วจะได้ประมาณไหนนะคะสำหรับบ๊อบเด็กในวันนี้นะคะ ซึ่งน้องก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็น้องก็มีเนื้อผมที่ค่อนข้างหนาถึงหนามากๆนะคะ ในส่วนของผมด้านหลังเนาะ ผมเด็กก็จะค่อนข้างสวยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นผมที่ไม่ผ่านเคมีใดๆเนาะ แล้วก็ผม ผมของเด็กเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนนุ่มในตัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องผมแบนบ้างนะคะ เพราะว่า ผมที่หนาแล้วก็ลูกผมที่มีความเป็นลูกคลื่นนะคะ ในผมชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามเนาะ โดยเฉพาะบริเวณข้างหูนะคะ ซึ่ง ซึ่งถ้าคนที่ เขาเรียกว่ามีใบหูที่เขาเรียกว่าหูกลางเนาะ คนที่หูกลางเนี่ย บางคนก็จะมีปัญหาแบนนะคะ ตรงบริเวณข้างหูนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปไม่บ่อยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ปวดตานั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกคนในส่วนของด้านหน้านะคะ วันนี้ก็เป็นบ๊อบแบบว่า layer ไม่สูงนะทุกคน เป็นบ๊อบสไลด์ปลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เวลาที่โรงเรียนเปิดเทอมเนาะ เราก็สามารถกลับมาตัดทรงนักเรียนได้ปกติเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ชายหนุ่มในสมัยโบราณ
ก็คล้ายๆบ๊อบของผู้ใหญ่เรานี่แหละนะคะ เป็นบ๊อบ บ๊อบทุยต่ำนะคะ
ยังกล่าวอีกว่าหน้าใครสามารถทำให้
เพียงแต่ว่าผมของเด็กเนี่ยจะมีความ เยอะกว่าผู้ใหญ่เนาะ เพราะว่าเด็กบางคนก็ผมหนานะคะ ผมหนาเทียบเท่ากับของผู้ใหญ่เลยนะคะ
แก้วเจียระไนเป็นสิ่งที่เหมาะที่สุด ยังกล้านำสิ่งนี้มาท้าทาย แต่ในวินาทีถัดไป แม่ทัพหญิง
วันนี้ช่างขวัญก็สร้าง layer ให้เล็กน้อยในส่วนของด้านข้างนะคะ
ออกเสียงสองท่อนทันที เหล่าขุนนางเห็นดังนั้น ก็รู้สึกตกตะลึงกับแก้วเจียระไนที่
เสร็จเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คในเรื่องของกรอบทรงนะคะ โดยเฉพาะนี่นะคะ กรอบทรงตรงที่ ผมชอบแบนนะคะ เราก็ต้องตกแต่งกรอบทรง ตรงที่มันแบนเนี่ยให้มันดู แบนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะเนาะ ให้มันไม่ ไม่น่าเกลียดนั่นเองนะคะ
น้อยผู้รู้ว่าท่านเองจะกลายเป็น
ให้มันดูกลมกลมกลืนกับธรรมชาติของ เนื้อผมของเส้นผมนะคะ
กลายเป็นแท้จริงผู้ไร้พ่าย
ซึ่งวัน ซึ่งวันนี้ปัญหาของน้องเนี่ยก็จะมีในส่วนของด้านข้างหูนะคะ ผมชั้นในนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ตำแหน่งรัชทายาทภูเขา
วันนี้ก็เสร็จเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเนาะ เพราะว่าผมเด็กเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ
วันที่องค์ชายคนที่สามก็วางแผนสวยๆไปใส่ร้ายเขา แท้จริงแล้วยิ่งมุ่งมั่น
เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ ขอบคุณค่ะ